คันขวามีอาการครับ เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้วแม่ง แม่งแม่งไว้ว่าติดเกียร์ เอาทิมซะเบ็ด ประมาณดอก เดี๋ยวสิซื้อคันใหม่ให้ ถ้าว่าจ่ายเงินเอง เนาะ คันมันเขา นี่ ตัวเป็นโดน โอ้ มันหลุดอ่ะ โดนเป็นโดน โดนเป็นโดน ให้แบ่งขั้ว
บ่ขัวเจ็ด เดี๋ยวฟักแม่มหอนเจ็ด
โอ้ย โอ้ย ขี้ไล่เลย
ไม่ไปทัวร์ไปนั่นหรอก โอ้ อิหยังหนู เห็นไหม โอ้ อิหยังนี่เลย
อาการหนักแล้ว ตัดออกเลย อยู่อีกแล้ว เออ
คักแท้วะ
โอ้ย คร้านปลดว่ะ ปลากินดีโพด
คิ้วชิบหาย
ไม่อยากไปหรอกตกปลา ขี้เกียจปลด
ตัดผิดต้น
เพียง
ไปตัดหม่องหมากเบ็ดเดี๋ยว
มัดไหม
สั่นโพดโพด
ฟัง กูจะรั่ว สั่นดอก ซุมแม่ป้าลาวก็มานั่ง ลาวก็สิได้จั่งซี้แหละเนาะ
ก็เจ้ามักหยังปลาตะเพียนผู้เฒ่า มันแซ่บเด้เนื้อมันตามที่กิน
แซ่บมันก็ตัวน้อยซื่อ
กลางมันหลาย
แม่น เอ้า
อย่าตกใจ อย่าตกใจ
หลุดเฉย
ไปแล้วแล้ว ใช่ล่ะ สารพัดประโยชน์
เด้เบิ่งกันน่ะ ตกยากตกเย็นเด้
นี่ สูงโพด
นี่กำลังไปนี่ ยมยม ไง อื้อ โอ้มันมาจริงเว้ย
โอ้ยเอาขึ้นเอาขึ้นไม่สิ ตัวใหญ่ นี่ ปากเต็มๆโอ้
หลุดซะเนาะหลุดซะเนาะ
โอ้โอ้ นี่
เต็มปาก
มุบมุบ จะหาว่าแบ่งบ่เสีย
มึงก็พูดเกิน
โอ้แล้วมึงสิฟูอีหยังกันนักกันหนาดูนี่ เป็นอีหยังกับกู
ใจเย็นใจเย็นหลอกกู มึงก็เว่าเกินไป มีแต่ตัวสำนีล่ะกูว่า กิน ว่ากินเลย
มึงทำลายจิตใจกูก็พูด
เฮ้ยได้เลยเว้ย
เฮ็ดจั่งใด
ได้เลยเว้ย อื้อ ได้เลยเว้ยไงพร้อม ไงพะนะตำเกา อุตส่าห์ตีบักดีเนาะปลาว่ากินเนาะ หัว
<laughs>
สัตว์ มีเบียร์ อุ้ยมีใส่เว้ย โอ้โอ้
มีใส่
โอ้โอ้
เอาขึ้นมาส่งเขา กู เป็นไงมันกินง่าย
กินเฮียกูจนนั่น คลองไข่ก็หอแล้วเนาะ ตะเพียนแว้น เฮ้ยตัวนี้ไงวะเป่งวะตัวนี้เป่งวะ
เออ
ไม่เป่งวะตัวนี้ เป่งอยู่เป่งงูอยู่
เงียบไป
เออ ใส่ปลาจานครับ5 ตัว 20ครับรุ่นนี้ เฮ้ยไปแล้วอุ้ยมีไส้เฮ้ยตัวใหญ่วะ
ตัวนี้ดีตัวนี้
เฝ้าขึ้นเฝ้าขึ้นมันสิหลุด ยกยกยก เฮ้ยเป่งวะแม่เป่งวะ เฮ้ยแม่เป่งแม่เป่ง
ตัวนี้
เดี๋ยวเจ้าเจ้า ชูแน่ชูแม่เป่งเนี่ย เสร็จ
โอ้ โอ้
ติดเนี่ย กำยาใส่กระปาก มี <laughs> ไม่ได้โชว์ดอกไอ้เหี้ย โอ้โห ได้ไรเลยวะ
ได้ดินได้ดินได้เขาตกใจ
เฮ้ยมาอีกแล้วแบงค์ ปลาโดหน่อย เออ
เอาอีกแล้ว
นี่ ไซเล็ก ไซเล็กไซน้อย
ไซเล็กกระทัดรัด
เอ้า ใส่มาถือมอง
ไฟปลาอีกแล้ว
ออกข้าง ขึ้นเยอะๆอีก เตรียมตาปะใส่ตากัน เอ้ย ได้ฝุ่งว่ายังสี อันตรายเลยนี่ ใส่แว่นตาหรอ <laughs> แต่ว่าจะกอปากก็บ่ เอา ถึงมือไหม ถือสองหมาเลย ของงามไหมเน้นปลาเขาไว้เลย แบบเฝ้าตกเฝ้าครับ ไม่เป่งไม่เป่ง
ไม่เป่งวะ
เป่งอยู่เป่งอยู่
ปล่อยอีกเหรอ
โอ้ยปล่อยดอก นี่แม่เป่งพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้หลุดหลุดหลุด แหล่หมดแล้วกู แหล่หมดแล้วสนุก
ย่านแดดมันอยู่ห้อง
เอ้ยว่าได้ครับว่า อุ้ย ไม่เปลี่ยนมาอีกแล้ว โอ้วัดวันชะโดไหมมังหันไหม ทำแห้งเลยมันติดใจ ช่วงหางสั้นดิกดิกดิกเลย โอ้โอ้โอ้ได้ไรแต่ว่า
อย่าดิ้นอย่าดิ้น
ลูกปลาพันปลา อีสาวา
มือจะได้ไง
ได้ไง เฮ้ยไปดีเถอะวะ จะว่าฟงดงเนาะ เฮียมันเหมือนอยู่ นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วไม่เป่งมาอีกแล้ว โอ้ ใส่ดีดิ
จังหวะ
ใส่สวยแล้วดิ ง่ายขึ้นอยู่ดิ
อันญี่ปุ่นไงซัมปะซิวนี่
แล้วผมมือนี่เว้ย
ซัมปะซิวเอาไง ถ้าว่ามันหมักอันนี้วะ มันหมักกากมะพร้าววะ
แมนมาน้ำกากเผาเลยให้เกียรติมึงมาแดกดอกเกีย
ตัวเลี้ยจะให้เกียรติมันว่าอันนี้ปะนี่นี่ ให้เกียรติร้านได้กูบ่ซื้อจักเที่ยแต่ก็สิบ่หมานปานนี้มันเอาขี้ดินมาผสมปั้นให้กูหรือเปล่าวะ
เออกูว่าอยู่ หัวหารปลาหมดอายุแท้ๆกูว่า ใส่มาอยู่หน้าดินก็พอเท่านั้นน่ะหน้าดินก็ได้ เงินในวัดดอก อันนี้ตำเอาตำเอาเนาะ
นั่นดิ
โอ้ยใหญ่อีกใหญ่กว่าเก่าดิ ขยับใส่วะ ลาบแซ่บๆด้วยแบงเอ้ย
เนี่ยเขาว่าได้ที่มึงอย่านิ่งติล่ะ
ขยับใส่วะขยับใส่วะ มันอยู่สิ
เพราะมึงขยับใส่ของกูก็ขยับทุนเลย
ตัวหน่อยเขาเอาขึ้นหมดแล้ว ตัวกูต้นไหม ไปกินก้อนกัน
โอ้เอามา มึงกระจ้าล่ะ โอ้คือหน่อยหนาแท้
ชนะ
โอ้
ของกันนี่แหละ
เอาของกูไปใส่
โอ้เขา ปลาตัวนี้แปลกเว้ยเอาหูดังกินเว้ย
มันกินของห่อเด้ว่าหั่น
เขาหูดัง
มันแดนหนีมันต่ำ
โอ้เป็นโลเลยดิเบ่ง
มันปลา มันปลาซิวติ
ปวดแขนโอ้ไม่ไหวแล้ว ปวดแขน วัดป่า
โอ้ ปวดแขนแค่กวนปวดข้ออยู่
เนี่ย
นอน ปลาไว้กิน
จักรยานมอไซค์
โอ้มันมีอีกขั้นหนึ่งอยู่ไปก่อนแล้วคุณเด้
อยู่ไกลๆบ่ อุ้ยดึงแห้งแท้
นี่มาแตะกูมันโดดด้วยกันแหละ
ดงโอ้กลัวอยู่ แต่กลัวกูเสียอันหนึ่ง ปวดแขนปวดแขนกินน้ำก่อน ค่อยแห้งวะ
อีกอะ พวกกูสิปั่นเฮียแล้ว พวกกูสิเอาลง เหมือนเบิ่งมึงเห็นกับกู กบหู
มึงโยนจังซี่ตัวเบิ่ง ให้มึงโยน มึงจับสายจังซี่ จับเฮียจังซี่โยนไป ไปจังซี่
มาเข้าใจแล้ว
เทส ตีไก่เนาะ เย่ก็ตี ยมยมไม่ยม จบสิ้นเลย ลาเหรอ แม่นบ่ คือโดนแท้
มันต้องมีแห้ง
อุ้ย
เอ้า
แม่เป้งเว้ย แม่เป้งเว้ย แม่เป้งเว้ย
มันลอยกินแต่ตอนนี้
เออ หลุด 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 หลุดซะเนาะ หลุดซะเนาะ ตัวเบ็ดเขาดีจริงนะครับ
เห็นบ่ เบ็ดทอง
<laughs> ที่ว่ากูเอาเบ็ดดำใส่ให้เด้อบัด ปลาเลยบ่ติดดี
แม่น
โอ้ เป็นซะอย่างนี้ เบ็ดกระส่งเดียวกันอยู่ คนละสีสิ
คันนายได้ทองคำนายอยากได้บ่
เว้ย มันเปรียบกับทองคำอีก สิว่าเฮาใส่เบ็ดให้บ่ดีเด้อบัด สิว่าเฮาแกล้งเด้อบัด
บ่ แต่ท่านได้ว่าอยู่
ความคิดมันไปแล้ว โอ้โห
บ่มีในสมอง
<laughs> ไอ้เหี้ยคิดไปเอง นี่ คอมแม่งเลย <laughs> มาใส่ เดี๋ยวกูกินก้อนนี้แล้ว หรือเปล่า นี่กินยากหรอวะ
บ่ ตัวนั้น
ไม่ให้เกียรติเนาะ
ได้พากันไกวไปเลยบ่
ให้เกียรติบุกแป้งอะ
เออ เอาที่อีก
เอาว่าท่านสันแล้ว ถิ่มกินเลยเนาะ นี่มาแล้ว โอ้ย ตัวปลาไหม กูสัตว์ดีใจ เอาแบ่งขั้ว ปั่นยังไงก็กินแม่ปลาไหม โอ้ แมวนี่ มันไปไหมคุณ ชิบหายแล้ว
เบื่อเอ็น คุมเลย ขี้ดินไป
เอา เจอกู มึงเอามาอีกแล้ว นั่งจนขั้นดัก โปรดอย่ามาทำร้าย ใจกันอีกเลย เดี๋ยวออก
ออกว่าล่ะ
ออกแล้วเนาะ ไปเลย แม่นคักไอ้เหี้ย
มันที่จอบดนอยู่
ดีว่ามันตัวนี้ ไม่แม่นได้เลิกได้ยามหรือตี
มันมีห้องอยู่เลย นี่ไงห่มไหมห้อง
หักติละ หักผม โอ้ เฮ็ดแม่งแม่งเลยขี้คร้านเฮ็ด เราไปซื้อแนวกินบ่โบ ใจคอมึงสิบ่กินข้าวกินน้ำเลยบ่
ต้นขนาดนี้กินเดี๋ยวไปซื้อ เช็คโมงหรอ
นี่สิบ่ายแล้วบ่
ไม่หรอกซะนี่ว่าสิบ่าย
บ่ายครึ่งแล้ว
ไปบ่าย 3ยังกลับ เออ เฮ้ย ปั๊บ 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 แม่ เรียบร้อย
หืม
โอ้ยกูเบื่อล่มเลย มันเป็นแมงยังไง ไม่เคยล่ม
ใจเย็นไอ้สอง
เย็นห่มเหรอครับ หลังกูคือห่อนเลยวะ
หืม อืม ต้องเอียงไปทางไหนอะทางนี้วะ
โอ้ตัวใหญ่มอง ไป เดี๋ยวตัวใหญ่
โอ้ น่ากินหาม
นี่เหี้ย
น่ากินเฮีย ชักวุ้นลงเลยวะ
บ่ลงจังซี่ โอ้ยต้องสิเฮ็ดไปเนาะ
เห็นปะ เอาปันไดบัดนี้ ผมมันมือ ถ่ายอยู่ปะนี่ ถ่ายอยู่ปะนี่ เอาไว้ก่อน เอาทำตัวเป็นคนดีจังหน่อยนะ ทำตัวเป็นคนดี เก็บขยะ
ดี
<laughs> ดี ดีแบบไหนวะดิ สรุปผลงานวันนี้ครับ อยู่กับกระชังหมานเช่นเคย โอ้โห โอ้
นี่คือปลาอะไร
สายขาวอีกเช่นเคยครับ
เห็นบ่กูโทร
โอ้ผมลงเลย อับใส่อยู่อับใส่อยู่
พ่อโลบ่2 โล
มาโลเนี่ย โลกว่า โลครึ่ง โลครึ่งโลครึ่ง ใส่เป๋า